ครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนึงนะครับ ผมกับ money Free นะครับ ครับวันนี้ก็มีเว็บไซต์ใหม่อีกแล้วนะครับ ผมมาแนะนำทุกคนนะครับ ใครที่สนใจก็ดูได้นะครับทำตามได้ในคลิปวิธีการสมัครนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับ ก็คลิกลิงก์เข้าไปสมัครได้เลยนะครับผม ครับก็ก่อนจะเข้าไปในเว็บไซต์ก็เหมือนเดิมครับฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ช่อง money Free ด้วยนะครับ ใครกดให้ก็ขอบพระคุณจริงๆครับผม สำหรับ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับผมทำเงินวันละ40-50 บาทนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมก็ไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยนะครับ ผมแค่ลงแรงมือนะครับ กดอย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมมันทำงานยังไงเล่นยังไงนะครับ ครับเมื่อทุกคนคลิกลิงก์เข้ามาจะเจอหน้านี้นะครับ ผมเป็นหน้าแรกถ้าของบางของใครที่ไปเจอหน้าเข้าสู่ระบบนะครับ ก็ให้คลิกกลับมาลงทะเบียนก่อนนะครับ ผมก็ช่องที่1นะครับ มันก็เหมือนเว็บไซต์ทั่วๆไปนะครับ ผมชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ผมแนะนำนะครับ เป็นของที่ใช้ได้นะครับ หมายเลขที่ใช้ได้ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวมัน เผื่อว่ามันใช้เวลาถอนเงินนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ2 ครั้งนะครับ ผม ส่วนรหัส กรุณาใส่รหัสผ่านกองทุนก็รหัสถอนเงินนะครับ อันนี้รหัสถอนเงิน2 ครั้งนะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้ด้านล่างนะครับ ผมมันเป็นรหัสแนะนำของผมเองนะครับ ใครที่คลิกลิงก์ผมก็ขอบพระคุณจริงๆครับผม ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ถ้าใครคลิกลิงก์ผมนะครับ ผม ก็ ลอง สมัครดูนะครับ ก็ลงทะเบียนเลยนะครับ ผมเมื่อกรอกเสร็จครับผม ก็เดี๋ยวผมขอ สมัครก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับผม ครับเมื่อลงทะเบียนเสร็จนะครับ มันจะเด้งเข้ามาหน้านี้เป็นหน้าแรกเลยนะครับ ผมของเว็บไซต์นะครับครับก็ผมก็ลืมบอกไปนะครับ ผมสำหรับเว็บไซต์นะครับ ผมก็มันให้ใช้ชื่อผู้ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ รหัสผ่านนะครับ ต้องความยาว6 ตัวขึ้นไปนะครับ ผม ก็ ใส่ให้ครบถ้วนด้วยนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนได้เลยครับผมครับเดี๋ยวผมทำงานให้ดูนะครับทำงานยังไงนะครับ การทำงานนะครับ ผมก็ให้ทุกคนนะครับ ดูทำตามผมนะครับ ก็มาที่บัญชีก่อนนะครับ คลิกเข้าไปที่บัญชีของเรานะครับ ผม ก็ให้เรา กรอกข้อมูลส่วนตัวก่อนนะครับ ก็กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วที่ผมบอกว่าจำให้ได้นะครับ ผมรหัสผ่านกองทุนนะครับก็ที่เรากรอกไว้การสมัครนะครับ ก็กรอกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมกรอกแป๊บนึงนะครับ ครับเมื่อกรอกเสร็จก็ตกลงเข้ามาครับ ผมจะเจอหน้านี้เลยนะครับ ก็หน้านี้นะครับ ก็ให้เรา หลักๆเลยนะครับ ที่อยู่นะครับ ผม ก็ที่อยู่นะครับ ครับเมื่อทุกคนกรอกเสร็จนะครับ ก็กด บันทึกไปเลยนะครับแล้วก็กดย้อนกลับมาเลยครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้พาเข้าไปดูเพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนตัวของผมนะครับ เป็นชื่อจริงนะครับ ผมนามสกุลจริงแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่รายละเอียดนะครับ ผม ก็เข้าไปจะเจอเองนะครับ ส่วนบัตรธนาคารนะครับ ค่อยผูกก็ได้นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เดี๋ยวไปทำงานดูก่อนนะครับ ว่าทำงานได้ไหมนะครับ ถ้าไม่ผูกบัตรธนาคารนะครับ ก็ทำงานนะครับ ผมก็ไม่ต้องมีเงินสักบาทนะครับ ผมก็กดดูนะครับทำงานได้ไหมนะครับ ก็คว้าคำสั่งซื้อนะครับ ครับสำหรับเจ้าเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ทุกคนก็บางครั้งก็มันจะให้เรารอเป็นเวลา 30 นาทีไม่ต้องรอนะครับแค่คลิกไปเรื่อยๆนะครับ มันคนมันใช้เยอะนะครับ มันคนเขา มันแย่งกันนะครับ ผมแย่งมาปั่นแย่งกันนะครับ ผมบินสินค้านะครับ ก็ได้มาอย่างนี้นะครับ ผมงานละ2 บาทนะครับ ผมค่าคอมมิชชั่นนะครับ ผมก็กดส่งเลยนะครับ สำหรับเจ้าเว็บไซต์ตัวนี้ครับ ก็มันทำงานไวใช้ได้นะครับ ผม ก็รอสักครู่นะครับ ผมทำไมอันนี้มันช้านะครับ ก็มัน แต่ผมลองเล่นอันก่อนนะครับเล่น ใน ID ก่อน ID อีกอันนะครับ ผมมันไวมากนะครับ แต่อันนี้ผมมาสาธิตให้ทุกคนดูนะครับ ผมว่ามันเล่นยังไงทำงานยังไงนะครับ ก็คว้าไปนะครับ ให้ครบ20 ครั้งนะครับ ต่อวันครับผมก็ประมาณ 40-50 บาทนะครับ ผมแล้วแต่นะครับ ก็ทุกคนเลือกได้นะครับ ผม จะเอาให้ยอดสูงก็ได้นะครับ ผม ดูตรงนี้นะครับ ยอดนะครับ ถ้าเราได้ยอดตรงนี้เยอะนะครับ มันจะได้เป็นบางครั้งก็2 บาท จุด0 30ก็มีนะครับ แล้วแต่นะครับ สุ่มดวงใครดวงมันนะครับ ผม ก็กดส่งนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูสักตัวอย่างสักอีก อันสองอันนะครับ ผม ก็มันช้าช้าบ้างบางครั้งนะครับ ก็บางครั้งก็ไวนะครับ ผม ก็ได้ตั้ง4 บาทแล้วครับ ผม2งาน แต่อันนี้มันได้งานละ2 บาทนะครับ ผม แต่ของผมID อีกอันนึงนะครับ ผมมัน ไม่รู้ทำไมมันได้ตั้ง50 บาทนะครับ ผมปั่นไปวันเดียวเองวันนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมาสาธิตให้ดูนะครับ ผม ครบ100นะครับ ผมก็ถอนเลยนะครับ ผมขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าแรกกันก่อนนะครับ การถอนนะครับ คลิกเข้าไปการถอนดูก่อนนะครับ ครับผมก็ไม่ได้กรอกบัญชีธนาคารทีนะครับ ก็กรอกเฉพาะที่อยู่รับนะครับ รับของนะครับ ก็กรอกไปเลยครับ มันไม่ได้ ใช้จริงนะครับ ส่วนธนาคารนะครับ มีให้เลือกอยู่กี่ธนาคารนะครับ ก็นี่นะครับ ก็ออมสินธนชาติไทยพาณิชย์ทหารไทยกรุงศรีกรุงไทยกรุงเทพนะครับกสิกรนะครับ คลิกออมสินดูนะครับเมื่อกี้ทำไมออมสินไม่มีนะครับผมก็งงนะครับนี่กลับมาแล้วนะครับออมสินก็ผูกเลยนะครับผูกเสร็จก็ ID LINE อย่าลืมนะครับ ID LINE นะครับผมทุกคนก็อย่าลืมนะครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับผม เมื่อกี้ไม่รู้อะไรมันนี่ฟรี23นะครับเป็น ID อีกอันของผมนะครับชื่อ เว็บตัวนี้นะครับผม ยังไม่ได้ผูกดีครับผมค่อยผูกครับผม ก็มันถอนมันออกไม่ได้นะครับมันต้องให้ผูกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอผูกก่อนนะครับทุกคนแป๊บนึงนะครับผมขอผูกแป๊บนึงนะครับ ครับผมก็ผูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการถอนเงินนะครับขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทเองนะครับผมครบ100ก็ถอนเลยนะครับอย่าสะสมเด็ดขาดนะครับสำหรับเว็บไซต์พวกนี้นะครับ ผมเว็บก่อนหน้านี้เว็บแบบนี้ครับผม เว็บอะไรไม่รู้ครับปั่นสินค้าผมสะสมอยู่นะครับจะให้ครบ200ทำไปทำมาเข้าไม่ได้พ้นเลยนะครับผมเว็บบินเสร็จแล้วนะครับ ก็ปั่นให้ครบ20 ครั้งต่อวันนะครับผมก็ได้ไปแล้ว40-50 บาทแล้วแต่ดวงของใครนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเว็บไซต์ตัวนี้ครับสำหรับสายลงทุนก็คลิกเข้าไปเติมเลยนะครับผมไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำ แต่ใครอยากจะเติมจะเสี่ยงก็ลองเลยนะครับส่วนเชิญเพื่อนก็คลิกเข้าไปเอาโค้ดไปแนะนำให้เพื่อนได้นะครับให้เพื่อนสมัครต่อจากเรานะครับจะได้ค่าคอมมิชชั่นอีกนะครับผมเท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจผมก็ยังไม่ได้เชิญนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมมาแนะนำเว็บไซต์ใหม่นะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็พูดตกตรงไหนครับผมหล่นตรงไหนบอกได้นะครับคอมเมนต์บอกได้ครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ